ทุกคนดู เด็ดไหมทุกคน เด็ด ชัดๆเลย ไปต่อทุกคน
Sorry ass DJ.
ใช่ Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้บังเอียดมาเช็คหมายลับตรงนี้เลยล่ะทุกคนนี่ หมายปลากัดลูกผสมทุกคนมาดูกันว่าสวยงามได้แค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ตามแนวบังเอียดมากับพี่วิลเลียมสวยจะปิงปิงไปทุกคนหมายลับเนี่ยมีชะด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขวาชีทุกคน เยี่ยมอุ้ยขวาชีเด็ดเอาเล็กพอ มา นี่ทุกคน ตรงนี้วิลเลียม เงียดเห็นทุกทีเลยนี่แต่ว่าน้ำเป็นสีนี้ได้แล้วเนี่ยมือ ไม่จริงมันมาเป็นคู่คู่เลยเรียมมือ แล้วตัวใหญ่ด้วยที่เรียกมือ เรียมดูหวังอันมีไหมมีนะเหมือนว่าหวังอัน ตัวใหญ่ไหมพี่ ไม่ตัวใหญ่มีพี่จริงไม่เกี่ยวเลย ไม่มันชอบอยู่ใต้โคนปาล์มดู จริงมันชอบอยู่ใต้โคนปาล์มดูตัวใหญ่
เมื่อกี้ว่ายมาทางนี้
จริงผมไม่โกหกคุณนะเพราะว่าผมเยี่ยมเยี่ยมมากแต่ผมช้อนปลากัดปังนะ ได้จะไปมาดูทุกคน มาดูว่าเราจะได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้ ตรงนี้น่าจะเด็ด ผมว่าถ้าไม่เด็ดก็เสร็จทุกไรพี่ นั่นพี่ นั่นพี่ลูกมัน นั่นพี่โอ้ยได้ถ้าตัวเมีย น้ำเป็นสีนี้ใช่แล้วพี่วิลเลียมอุ้ย ถ้าน้ำไม่เป็นสีนี้บอกเลยว่าตัวกูอ่ะ อุ้ยหล่อปลากัด เฮ้ย ปลากัดโคตรเยอะ เฮ้ย ทำไมน้ำเป็นสีนี้อุ้ยลูกปลากัดเต็มเลย เราต้องเจอพ่อพันธุ์ตัว ได้ไหมพี่เลี่ยม จริงเหรอ หาเลยหาเลยหายากหน่อยนะ โอ้โหลูกมันจริง มันก็ไม่พบเทียพี่เลี่ยม จริงเหรอ หัวกลัว อะไรอ่ะ ไม่มีปลิงไม่มีปลิง คุณเชื่อผมไหมดีมากดีมาก ดีแล้วที่คุณไม่เชื่อผม เพราะผมชอบหลอกคุณโอ้ยผมได้ปลากัดแล้วพี่เขียวปื้ดเลยสองตัว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวัสดีทุกคนดู ทุกคนเห็นไหมไม่รู้แต่ว่ามันเห็น เดี๋ยวมีใจดูเดี๋ยวใส่ถุง บอกเลยว่าฉ่ำไม่เลี่ยม ฉ่ำมากทุกคน พี่วิลเลียมไม่มีน้ำใสเลยดิ น้ำไม่ใสเลยอ่ะ จะเป็นเลย ถึงน้ำจะไม่สวยแต่ว่าปลากัด เด็ดทุกคน นี่ทุกคนดู ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เขียวปืดเลยพี่ดู
เลย
โอ้โหพี่ ดูพี่
อุ้ยสวยสวยสวย
เยี่ยมไหมพี่โอ้โหสวยนัดพี่ อยู่มันลูกเพาะเลยพี่ ของแท้จริงเลยตรงนี้ นี่มึงได้ใต้นี้เลยพี่นี่ได้ใต้
นี่เต็มเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เอาดิ
ตัวใหญ่ไหมพี่
ตัวเมียตัวเมีย
อุ้ยนี่มึงได้กันไหนไม่เอาเลยเอาตัวผู้พี่
ตัวเมียพี่
ตัวตรงนี้ฟองนี่พี่แต่ว่า ฟองหรือว่าขี้พี่เห็นมิน เหยียบรอยพี่ตรงนี้มีขี้
โอ้โหพี่
อะไรอ่ะ
เหลื่อม
บางเห็นว่ามันอยู่ใต้นั้นเนี่ยพี่อุ้ย
กากเบีย
นี่บางเห็นว่ามันอยู่ใต้นี้แน่เลย
ลองดูลองดู
ลองดูลองดู
เต็มเลยโล
ชะบางเห็นอยู่ตรงนี้ไปไหนได้ปะ เห็นลองเองนะเทียน พี่เป็นเล่มไม่ลองเห็นลองเอง
เฮ้ย
ได้ไหมพี่
ไม่
เหมือนละพี่บอกแล้วเต็มเลย
กาก
ตรงนั้นเหรอข้างหน้าพี่ข้างหน้า ข้างหน้านี่พี่ ตรงนั้นหน้ามีพี่
อุ้ย
ดับเบิลนะพี่
เนี่ยพี่
อุ้ยเลี่ยมตักได้ โว้ยของมึงเด็ดกว่าพี่โลบัตนั่น
อุ้ยไอ้นี่ปลากัดมา
เลี่ยมนี่
ราชนี่
เลี่ยมนี่โอ้โลบัต
อุ้ย
เดี๋ยวรับ
เอาไหมบังเหียตัวนี้
เอาพี่เอาแต่ตัวนี้เด็ดกว่าพี่โอ้โลบัตนี่ทุกคน
หลังเขียวปลาหลังเขียว สวยเกิน
โอ้ย โอ้ยบางจ่า
สวยยัง นี่เอาของนั่น
รับบางจ่าก่อน ทุกคนแป๊บนึงบางจ่าทูอย่างนี้ได้เลยโลบัต ทุกคนบางเห็นไม่อยากกี้บูเลย ตัวนี้คือแบบแก้มเคลือบแก้มเต้นเลยทุกคนดู ดูคุณเดี๋ยวเห็นเอาพาออกไปเลยเดี๋ยวเห็นตักตรงนี้หลังทีเลยเห็นพี่เลี่ยมตักไม่ได้เห็นว่าน่าจะได้พี่เลี่ยม พี่เลี่ยมโอโลบัต เห็นจะดูทุกคนนี่ ทุกคนดู เด็ดไหมทุกคนเด็ด ชัดๆเลย ไปต่อทุกคน ใหญ่ไหมพี่
อ้วน
อ้วนๆเหรอผู้เมีย
เก็บมันลอกมาแล้ว
อุ้ยพี่ใช่พี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นเอาเลยพี่
อ๋อ
แหล่งนี้รู้ไหมมันเป็นปลากัด
ปลากัดกาก
ป่ารองรับ เฮ้ย
โอ้ยน้ำลึกมาก
เด็ดจัดพี่ตัวแก่ไปเลยพี่ดูวาวนี้ตัวนี้เลี่ยมเลยครับ
ไปลงแล้ว
ปอบรูลง
สวยสวย
ไปต่อพี่ไปต่อ โอ้โหมินรอยพี่เลี่ยม มินมันขี้เลยพี่
พี่แล้วผมลงไปด้วยพี่เหรอ
ตรงนั้นน้องเห็นว่ามีนู้นเห็นว่าฝั่งนู้นน่ะมีเนาะ
ไป
ไปพี่เราไปเดินฝับนู้นเลย
เดินป่ากลางบ่อไปเลย
ใช่พี่
ถ้าเดินเหรอ
จริงเหรอแล้วเดินได้ป่ะฮะ
ไม่เอา ไม่เดิน
ไม่ใช่พื้นนี่ป่ะ
เหยียบนั่นหม้อมีหัวด้วย
ไหน มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีผมว่าขอบนู้นน่ามี แต่ผมเดินไปเลยก่อน ครับผม ครับตามในก้มจะไปจริงปิง ยังมีตาคลิปก่อน ตรงนี้เลงออกแล้วใช่ไหม
อะไร
ลังเตน น่าจะออกแล้วแหละ ครับผม แป๊บหนึ่งพี่ใจะเย็นพี่ เว้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เว้ย เลี่ยมตรงนี้น่ามีเลี่ยม ตรงไหนตรงหอนักเหรอ ไม่รู้บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันตรงหอนักตรงไหนสักที จริงเหรอ ปลากัดนี่ อ๋อ ไม่มีแล้วมั้งร้างหมดแล้วพี่ ไปไหนไปตักปลาเหรอ ที่ไหนอะ ได้ไหม หรือว่าไม่ไปที่ โอ้โหขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เว้ยได้พี่ได้ ได้ลูกเพพี่เดี๋ยวแป๊บนึง เว้ย เลี่ยมหลอกน้ำลึกตรงนี้ เว้ย เฮ้ย ลึกจริงตรงนี้ ครับ โอเคทุกคนไปสรุปยอดหวากันนั้น น้ำลึกเอง ตรงนี้น่ามี เว้ยลูกมันเพคน โอเคสรุปยอดสรุปยอด พี่เนียมได้เลยไหม เดี๋ยวตรงนี้สองน้ำที่ก่อนพี่ ฟังชื่อ เว้ยไม่ได้พี่หมด ตรงนี้ ตรงนี้ เว้ย ตรงนี้พี่ เว้ยพอเจริญปุนาน โอ้โหถือว่าได้ จริงเหรอโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วไปเลยที่ปืนจะไปจริงเอง